Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
วันนี้เรามาดูกัน เอามะพร้าวน้ำหอมนะครับวันนี้นะครับ ได้ลูกหนึ่งแล้วนะอยู่นู่นอยู่นู่นลูกหนึ่ง ครับ ครับเดี๋ยวเราจะสอยเอาสัก 2-3 ลูกนะครับ อร่อยน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้นะครับ จะสอยแล้ว1 2 3เดี๋ยว เดี๋ยวนะ1 2 3ไหน หยุดแล้วนะ ไป
<laughs>
ไม้มาแล้วนะครับ อ้าวอาจู สอยลงไปโอ้โหล่วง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 โอ้โหล่วงไปแล้วนะครับนู่น สุดยอดเลยอาจูเอาอีก เอาอีก เอา สอยเข้าไป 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 เอาสอยเข้าไปอาจูโอ้ล่วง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 โอ้โหน้ำแตกพรวดเลย
อ้าว
ไปซะแล้ว
เป็นไปได้ไง
จะหมดไหม
นี่เหรอ
เอาต่ำๆหน่อยอาจูเอา1 2 3เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เดี๋ยวจูเดี๋ยว มาเดี๋ยวผมทำเองอาจูไปอาจูถ่าย เอา นะ อ๋อมันจะหล่นใส่หลังคามัน
ให้มันไปทางนู้นแหละ
จะฉีกไหมนี่เนาะ
หล่น
อาจูไป จะกินไหมเฮ้ย แล้ว
ไม้หักอีกแล้ว
หักอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห เอา1 2 3เฮ้ย โอ้โห ลงอีกแล้ว เอาตัวไหนอีกตัวนี้ไหม เอาตัวนี้
บนนั่นแหละ
มันแก่หมดแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ใครกิน วิธีการสอยมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้ดีอาจจะ ต้อง ปูนได้ มาลุ้นด้วยกันโอ้โห รับได้นะครับผมรับได้ เอาไหนอีก เดี๋ยว ตรงนี้เหรอ เอา โอ้โห อะไรอ่ะ
จุลินทรีย์ตานั้นน่ะ
มุ่นเลยมุ่น โอ้โห ดู ผลงานเอามะพร้าวลงจากต้น มุ่นอุ้ยปุ้ยโอ้โห